เฮ้ยหมูเด้งจะกลายเป็นหนังเหรอ เฮ้ยมาดูทุกคนมาดูเรื่องนี้มีเกี่ยวกับหมูเด้งด้วยนะดูดีๆ และนี่คือหนังของแจ็คแฟนฉันกำกับเองนะทุกคน
ลอซ่ากินอะไรเหมือนเหม็นเหมือนขี้เลยลูก
อ่ะ
กลิ่นขี้อะไรมั้ง
โอ้ย
ถามจริง
ขยี้เพื่อ
<laughs> พี่แจ๊สก็มาเหรอมาริโอก็มานะฮะ พ่อโอนะฮะเป็นพ่อคนแล้วพ่อแจ็คนะฮะแล้วก็พ่อแจ๊ส เป็นภาพยนตร์แบบ Family Comedy นะฮะ โอ้มีนักแสดงญี่ปุ่นด้วย
พวกคุณเอาน้องหมูเด้งไปไว้ที่ไหน
หมูเด้งเกี่ยวอะไรกับพวกผมเหรอครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับหมูเด้งวะ <laughs>
หมูเด้งหมายถึงฮิปโปเครนเหรอ
ใช่ค่ะหมายถึงนี่
ฮะ
หมูเด้งอะไรวะ
ตัวจริงก็มาเนี่ย